ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ตะลุยทุ่งกับลุงอัดกับ คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนสารเพิ่มประสิทธิภาพเวอร์แพนและเวอร์แพนไคโตซานของบริษัทเวิลด์คลาส อินโนเวชั่นหรือ WCI นะครับ วันนี้วันที่ 24 กันยายน พศ 2563 นะผมมา ที่ณที่แห่งหนึ่งเป็นต้นอะไรนะครับ แล้วมันเป็นของใคร มันเกี่ยวข้องกับคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนอย่างไร เรามาสอบถามกันที่เจ้าของตัวจริงเสียงจริงกันเลยครับ ตามผมมาเลยครับทางนี้ครับ คุณพี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณพี่ครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ คุณพี่ชื่อ
ครับผมชื่อนายชวนหานรงค์
พี่ชวนหานรงค์นะครับ
ครับผม
พี่ชวนหานรงค์เป็นเจ้าของแปลงแห่งนี้ต้นอะไรครับพี่ต้นอะไรครับ
ต้นทุเรียนครับ
ต้นทุเรียน
ทุเรียนหมอนทอง
ทุเรียนหมอนทอง
หมอนทองครับผม
พื้นที่นี้อยู่ที่ตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรครับ
อ่า ตำบลละอุ่นเหนืออำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง
อ๋อตำบลละอุ่นเหนืออำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง
อำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง ครับผม
ครับ นี่จะสังเกตว่านี่คือเขาพี่มาปลูกทุเรียนบนเขา
ครับผม
ของพี่มีทั้งหมดกี่ต้นครับต้นนี้
พันนิดๆครับ
พันนิดๆจะเห็นว่าต้นทุเรียนเนี่ยนี่กี่ปีครับพี่ยังไม่มีลูก
พันเศษเศษพันเศษ 3 ปี3 ปีครึ่ง
อ๋อประมาณ3 ปีเศษๆ
ปี3 ปี 3 ปีเศษ
เป็นยังไม่ออกลูกนะครับ ยังไม่ออกลูก แต่ว่า พี่ชวนได้รู้จักกับไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้เมื่อไหร่อย่างไรครับ
ก็ประมาณปีหนึ่งอะประมาณปีหนึ่ง
รู้จักมาแล้วปีหนึ่ง
กับประมาณปีหนึ่ง
อ๋อพี่ใช้มาแล้ว1 ปี
ใช้กัน1 ปีครับ
อ๋อ วันแรกที่รู้จักใครแนะนำใครมาแนะนำให้รู้จัก
รู้จักก็รู้จักอยู่ผมอยู่ในวงไงรองสอน
อ่าฮะ
แล้วก็เนี่ยพี่อนุวัฒน์
ครับเขามาแนะนำไม่ใช่เขามาแนะนำว่ายังไง
ครับแนะนำ ครับ ครับมันก็แนะนำแบบนั้นแหละเขาก็แนะนำแบบว่าดีอย่างนั้นแหละแต่ผมก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก
ดี ไม่ค่อยเชื่อ
ใช่แต่
ยังไง
ว่าผมก็คือพรรคพวกแล้วก็เพื่อนด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหมผมก็บอกเอออย่างนั้นผมก็ขอลองอ่ะ
ขอลองหน่อย
ขอลองหน่อยครับ
ที่เป็นยังไงตอนแรกก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว
ครับคือไม่เชื่อหรอกถ้าเชื่อไม่ค่อยเชื่อคนง่ายๆด้วยแล้วก็เดี๋ยวนี้มันมีมากอ่ะ
มันมีเยอะใช่ไหมโอ้โหผลิตภัณฑ์เยอะแยะเยอะแยะมากมาย
มีเยอะมีเยอะใช่ใช่ใช่ผลิตภัณฑ์เยอะแยะ
ไม่เชื่อแล้วพี่ชวนทำยังไงตอนนั้น
อ่า ก็เขาบอกซื้อเถอะพี่ผมก็บอกโอเคซื้อลังหนึ่ง
ซื้อนี่คือซื้อแบบตัดความรำคาญหรืออะไร
ซื้อ แต่ ก็คล้ายๆกันแหละคล้ายๆแต่ความรำคาญนั่นแหละ
คล้ายๆ <laughs> ตัดความรำคาญซื้อไปซื้อเยอะมากน้อยขนาดไหน
คล้ายๆซื้อหนึ่งชุดหนึ่ง
หนึ่งชุด
ครับหนึ่งชุด
ซื้อไปหนึ่งชุดปุ๊บ
หนึ่งไม่หนึ่งลังอะนะไม่ใช่ชุดลังหนึ่งลังเพราะของผม
อ๋อหนึ่งลัง 12 ซอง12 ขวด
ครับ สองแปลงนี่ของผมใช้รอบหนึ่งก็อยู่ประมาณ30 ถังอะ
อืมถัง
ลองก็ลองถ้าลองก็คือถัง
200 ลิตรอ๋อ 30 ถัง
200 ลิตร ถ้าลองก็คือลองหมดเลย
ถ้าลองหมดเลย
เออ ลองหมดเลย
ไม่กลัวเสียหายเหรอ
ไม่กลัวไม่กลัว มันไม่รู้จะกลัวอะไรแล้วอะถึงตอนใช่มาถึงตอนนี้ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้จะกลัวอะไรแล้วเพราะใช้มันเยอะแยะมากมายแล้ว ก็เลยใช้ลองใช้ทั้งหมดเลย
ใช้เต็ม ใช้เต็มเต็มเลย
อ๋อหลังจากลองใช้ไป ขนาดไหนประการใดกี่วันกี่เดือนกี่ครั้งหรือไงพี่ชวนรู้สึกว่าเกิด
ก็ประมาณ3 เดือนไอ้3 ครั้ง1 เดือน
3ครั้ง 3ครั้ง1 เดือน
10 วันครั้ง
อ้าวอ๋อหลังจากใช้จากครั้งแรกไปแล้วเนี่ย
ครับ ทีนี้ก็มันมีลูกน้องอยู่ในสวนอยู่ผมก็บอกน้องบอกเฮ้ยมึงดูให้ดีนะ
อืม
อย่าให้เพื่อนหลอกฟรีนะ
อา
แล้วก็ดูให้ดีจากการแตกต่างกันไหมนะคือทุเรียนนี่สังเกตดูใบจะสวยใบจะมันไหมก็ประมาณ9
อา อา
โมง
9 โมงเช้า
ถ้า 9 โมงเช้ากับบ่าย
อา
3 ถ้าว่าทุเรียนมันคือใบจะมันนี่จะแววนี่จะดูออก
เออ เออ
มันกระทบแสงพวกนี้มันจะปรุงอาหารมันคือพูดจะปรุงอาหารตอนนี้ไงประมาณนี้ผมก็บอกลูกน้องบอกสังเกตดูนะ
ครับ อาๆ อืม
ก็ฉีดไป1 2 3ก็ลูกน้องบอก
3 ครั้งปุ๊บ
ใช้ได้ในหัวใช้ในหัวใช้ได้
ใช้ได้ อ๋อใช้ได้คือสภาพใบเนี่ยเห็นอย่างที่พี่ชวนแบบว่าคือต้องการอะ
ผมก็ สภาพใบ ใช่ครับ ใช่ใช่คือต้อง
ใบมันเข้มมัน
ใบมันเข้มมันแวว
อืม
มันแววจับแสงอ่ะพูดง่ายคือจับแสงประมาณ9
ครับ
โมงถึงบ่าย 3ประมาณเนี้ยอยู่ช่วงเนี้ยนะ
อา เออ
มันจะสวย
เออแล้วก็คือเฮ้ยแสดงว่าเฮ้ยใช้ได้แล้วไอ้ตัวนี้
ดูออก ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ก็เลยใช้ต่อเนื่องมาตลอด
ใช้ต่อเนื่องมาตลอด
คือ1ปีเต็ม
เป็นปีอ่ะ1 ปีครับ1 ปีเต็ม
อ๋อหมดไปประมาณเท่าไรแล้วครับ
ก็10 ลัง10 กว่าลังแล้วแหละนะ 10 กว่าลังประมาณ10 กว่าลังประมาณ
10กว่าลัง 10 กว่าลัง ผมถามหน่อยพี่ชวน10กว่าลังที่ใช้ไป พี่ชวนว่ามัน คุ้มหรือว่ามันแพงกว่าที่เคยจ่ายหรือมันถูกกว่าที่เคยจ่ายยังไง
ก็ถามว่าแพงไหมมันก็ไม่แพงอะนะแต่ว่า
ไม่แพง
นะครับความสวยความสวยสวยกว่า
อ๋อหมายถึงว่าหมดไปพอๆกับที่เคยใช้มา
ที่ ใช่ใช่ ที่เคยใช้มาความสวยสวยกว่า
อ๋อแต่อ๋อ
ใบมันจะยาวกว่ามันกว่าหนาใบจะหนาทุเรียนเนี่ยถ้าว่าใบไม่หนาไม่มันเนี่ยมันออกลูกยาก
อืม อาอา
ออกดอกยากเพราะอาหารมันอยู่ที่ใบ
อา
นะครับ
ครับ
พวกดอกพวกนี้มันจะดึงอาหารจากใบนี่แหละไปปรุงไปทำ
อา
ออกดอกได้
อา
ถ้าใบบางใบเล็กแบบนี้มันไม่ออกอ่ะมันออกยากไอ้พวกนี้มันทำง่ายไงมันออกยกง่ายเราดูใช่
อืม อา อา พอพี่ชวนเห็นอย่างงี้ปุ๊บเฮ้ยสภาพใบอย่างงี้เนี่ยโอเค
ใช่ ใบพร้อมอย่างนี้ก็โอเคละใช่
ใบพร้อมงี้แล้วเห็นบอกว่า3ปีเศษๆนี่รอบนี้ ทำแล้วทำลูกแน่ๆ
เอาลูกแล้วนี่เอาลูกแล้วก็เริ่มจะให้ลูกน้องทำงานแล้ว
เอาลูกแล้ว อา
แต่งต้นเปิดโคนแล้ว
ให้ลูกแล้ว อา
แต่งต้นเปิดโคนแล้วก็
แต่งต้นเปิดโคนเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยรอบนี้เอาลูกแน่ๆ
ครับ ครับ เอาลูกแล้วเอาลูกแล้ว
1,000กว่าต้นคาดว่าจะออกดอกประมาณเดือนไหน
ก็ผมตีว่าปีกาธันวา
พฤศจิกา
ครับปีกาเนี้ยปีกาเนี้ยเนี่ยก็เริ่มแล้วครับก็เริ่มแล้วเนี่ยก็เริ่มจะเปิดโคนแล้วก็จะแต่งแขนงแล้วแล้วก็เปิดโคนแล้วก็เอาเลย
ปีนี้เปล่า อีกเดือน2เดือนเนี่ยนะ อ๋อ แล้วให้มาจองตอนไหนตอนเป็นลูกแล้วหรือจองเป็นดอก
จองลูกดีกว่า
จองลูก <laughs> นะโอเคแหมโอ้โฮเดี๋ยวผมต้องหาวันมาถามแล้วว่ารีบจองลูกหน่อยเพราะว่าพี่ชวนบอกเอาแค่5ลูกพอเดี๋ยวเคยแบบ
ดอกเดี๋ยวไม่สวย มัน นี่มันมีหลายสายพันธุ์นะพอผมมาครับมีมูลทันคิงมีนกกระจิบแล้วก็มีก้านยาว
หลายสายพันธุ์ด้วย เออ เออ
มีหมอนมีพวงมณี
เออ เออ
มี
โอ้หลายพันเลยพี่ชวนปลูกหลายพันเลย
ครับ เนี่ย ตอนนี้
ครับ
ตอนนี้มูลทันคิงเนี่ย
อา
สองต้นล่างอ่ะ
เออ
ผมซื้อต้นมาต้น380แล้วก็ เอามาทาบกับตอของเราที่มันมีอยู่อ่ะ
อ๋อเรามีตออยู่แล้ว
มันจะเป็นเร็วครับไม่ตออยู่แล้ว
เออ
จะติดเร็วเป็นเร็วที่ในวงเนี่ยผมติดพร้อมกันเป็นละปีนี้เป็น2
เออ อาเหรอ
ลูก
เออ
ลูกละ4 โลครึ่งมูซาน
เออ แล้วพี่ชวนว่าโอเคแบบในความคิดของพี่ชวนเนี่ย ไอ้คู่เนี้ย ช่วยต้นไม้พี่ชวนให้ดีอย่างงี้ใช่ไหม
ดีดีดีครับดีดีมากด้วยดีมากด้วยดีไม่ใช่ดีดีดีมากเลย
เออ
ดีมากเพราะว่าเราดูสภาพแล้วเนี่ย ผมอาหารนี่ถอดทิ้งไปเลยนะอาหารพวกสาหร่ายอะไรนี่ไม่มี
อ๋อบรรดาไอ้อาหารอย่างอื่นที่พี่เคยใช้มาเนี่ยถอดออกเลยไม่ใช้เลย
ใช่ใช่อย่างอื่นถอดออกเลย ครับถอดออกเลยถอดออก
คู่นี้คู่เดียวจบ
คู่นี้คู่เดียวแล้วก็ยาฆ่าแมลง
อ๋อยาฆ่าแมลงก็ใช้ไปตามอาการ
กับเชื้อราแต่เชื้อรานี่ผมตั้งแต่ปีเนี่ยผมไม่เคยฉีดเลยนะนี่ไม่
คือใช้มาตลอดปีเนี่ย
ครับครับไม่ฉีดเชื้อราเลย
ไอ้กันเชื้อราอะไรไม่มีเลยไม่มีให้เห็นเลย
ยาฆ่าแมลงอย่างเดียว ฆ่าแมลงอย่างเดียวฆ่าแมลง
อ๋อ ก็มันไม่มีก็ไม่ต้องใช้เนาะ
ไม่ต้องใช้ไม่มีเพราะเราเปลืองกระเป๋าใช่ไหมล่ะเพราะหนึ่งแล้วทุเรียนเราเล็กด้วยทุเรียนเราที่ภูเขาด้วยมันเป็นโรคเชื้อรายากอยู่แล้วแหละ
เออ ใช่ เออ
แต่ว่าผมว่ายาตัวนี้ก็เขาก็ต้านได้อยู่
อา
ใช่
ครับ
แต่ทีนี้ผมว่าไอ้ตัวยาฆ่าแมลงเนี่ยมันต้องอยู่เป็นบางช่วงนะช่วงใบเพฉลาดเริ่มคลี่อะไรเนี่ยเราต้องดู
ใช่ อ้อ
เทคนิคที่ว่าเราต้องเอาเพลี้ยตัวไหน
ใช่ อา
เพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยอะไรมันมีอยู่หลาย
ก็ต้องดูรักษาตามไปตามจังหวะเวลานะครับ
เราต้องดูให้เป็น ครับรักษา ครับแต่เรา ยาฆ่าแมลงนี่ผสมได้
ผสมได้
ผสมได้ครับผสมได้
ครับคู่นี้ผสมได้อยู่แล้วผสมได้
อย่าให้ขาดเลยครับ
ทุกอย่างนะก็ คาดว่าจะใช้ต่อเนื่องยันเก็บอีกรอบแน่ๆ
ก็ ต้องใช้เรื่อยใช้เรื่อยไปเพราะว่าผมแปลงใหญ่ของผมอ่ะผมมีอีก2แปลงที่ในวงแล้วก็กับนครก็ใช้เหมือนกันครับใช้หมด
อืม ครับ อ๋อใช้หมด
ใช้หมดครับใช้ทั้ง3แปลงเลย
อันนั้นทุเรียนกี่ปี
ทุเรียนในวง30กว่าปี
30กว่า
นคร20กว่าปี
อ้าวแล้วได้ผลผลิตยัง
ก็เหมือนกันได้เหมือนกันปีนี้ที่นครได้10กว่าตันเจ๊เขาทำอยู่
10กว่าใช้คู่นี้เปล่า
คู่นี้เหมือนกันใช้เหมือนกัน
ปี 1ปีตลอดเหมือนกัน
แม่1 ปีตลอดเหมือนกันซื้อพร้อมกันใช้พร้อมกันเหมือนกัน
อ๋ออ้าวแล้วไอ้แปลงที่อยู่ตรงนู้นเป็นไงผลผลิตปีนี้มันแตกต่างกับปีที่แล้วแบบขนาดไหน
ก็มันแตกต่างตรงที่ว่า ยอดออกเนี่ยยอดเดิน
ยอดเดิน
ดอกไม่ค่อยไม่สลัด
ดอกก็ไม่ร่วงคือแตกใบอ่อนนะ
ไม่ร่วง ร่วงแต่ร่วงน้อยครับร่วงน้อยแต่เมื่อก่อนถ้าว่าเขาว่าพอเห็นยอดกับเห็นดอกหางแย้มานี่เขาเหมือนกลัวผีเลยสั่น
อ๋อร่วงน้อยอา กลัวผีเลยใช่ไหม <chuckles> ร่วงแน่ๆเดี๋ยวไม่อยู่แน่ๆใช่ไหม
ใช่ร่วงแรงๆเลยนะไม่อยู่นะแต่อยู่นะ
เออ
อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าเยินยอนะแต่ผมสังเกตด้วยตัวเองว่าผมคุยกับลูกน้องลูกน้องมาบอกลูกน้องว่าไม่ได้กินแล้วปีนี้
อาๆๆ อา
แต่ดูไปมาอยู่
อยู่หมายถึงดอกอยู่ลูกอยู่
แล้วก็ ครับผิวมีผิวอยู่อย่างหนึ่งผิวสวยผิวเขียวมัน
เออ
ผิวจะเขียวมันเหมือนใบเลย
อา
นะผมสังเกตดูว่ามันมีอยู่ต้นหนึ่งต้นนั้นน่ะว่าลูกน้องมาบอกไม่ต้องฉีดอะไรเลยนะฉีดแต่คู่หูอย่างเดียว
ครับ ครับ
ปื๊ด เขียวมันจริงๆไม่ต้องไปเอาตัวอื่นไปทำมันแล้วฉีดแต่คู่ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลย เออ
ยาฆ่าแมลงอะไรก็ไม่ต้องรบกวน
เออ
มันไม่ค่อยรบกวน
อา
ปีนี้ทุเรียน10 กว่าตันมีเป็นหนอนอยู่สักไม่ถึง10 ลูกอะ
ไม่ถึง10ลูกที่เป็นหนอน
ครับ ครับ
อ้าวแล้วก่อนหน้านั้นน่ะ
ก่อนหน้านั้นก็มันก็เยอะนะเยอะ
เยอะหมายถึงเป็นหนอนเยอะ
เป็นหนอนเยอะมันลูกที่ลูกติดกัน3 ลูก4 ลูกอย่างนี้มันเข้าตรงกลางอะไรแบบนี้
อา เข้าตรงกลางใช่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยให้มันอยู่เป็นพวง
ฉีดยาก แต่นี้แต่ว่ายาฆ่าแมลงเราก็ใส่ไม่ใช่เราไม่ใส่นะแต่ใส่ช่วงที่ว่าประมาณลูกสักโลสักโล
ครับ
ครึ่งอะไรประมาณเล็กๆพอลูกโตแล้วทีนี้พอหนามมันฉีกออกมาแล้วเนี่ยเราไม่ต้องใส่แล้วฉีดตัวนี้
ครับ อันนี้เก็บไปหมดยังพี่ที่เราเก็บไปหมดแล้ว
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วหมดนครก็หมดแล้ว
อ้าวเดี๋ยวแล้ว ปริมาณผลผลิตมันแตกต่างกับของเดิมที่ก่อนใช้คู่หูไหมไอ้แปลงนู้นน่ะเพราะว่าแปลงนี้เราไม่มีลูกให้เห็นเนี่ย
ใช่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 
ไอ้ที่พี่เก็บไปนครใช่ไหมนครกับที่ไหนนะ
อืม นครที่กับในวงนั่นแหละกับในวงเรานี่แหละ
ในวงใช่ไหม ผลผลิตมันแตกต่างกับเดิมไหม
ก็แตกต่างนะแตกต่างแตกต่างแตกต่าง
แตกต่างยังไงพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยพอดีเราไม่ได้ไปแปลงนั้น
แตกต่างเรื่องถ้าการพวกการติดอะไรแบบนี้นะการติดลูกอะไรแบบนี้นะเมื่อก่อนที่ถ้าเราฉีดไม่ใช่ฉีดยาคู่หูเนี่ยไปตัวอื่นเนี่ยมันก็ใช้บวกกันหลายตัวยามันก็เปลืองนะความสวยงามบางทีหนามถ้าฉีดเยอะหนามมันก็แดง
ครับ ครับ อา ครับ
นะพวกยาฆ่าแมลงมันยาร้อนอย่างเงี้ยถ้าฉีดลูกเล็กๆนะ
อา ครับ
หนามมันจะแดงครับแต่นี่เราว่าเราไม่ต้องใส่เลย
อา ไม่ต้องใส่ไอ้พวกนั้นแล้วเออ
ไม่ต้องใส่เลยนะใส่ก็ใส่สักครั้งครั้งแรกอะไรแบบนี้เลยห่างๆกัน
เออ กันไว้หน่อยใช่ไหมเออ
ไกลกันไว้หน่อยอย่างนี้นะทีหลังเราก็ฉีดตัวนี้ตามไป
ครับ
หนามมันจะเขียวแล้วก็นะปลายหนามมันจะไม่แดงไงเพราะว่ายาฆ่าแมลงเนี่ยเป็นถ้าเป็นยาร้อนเนี่ยหนามปลายหนามมันจะแดงเลย
หนามเขียวสวย ยาร้อน ถูกใช่ครับ
หนามแดงลูกนี่ผิวมันจะแดงหมดอะนะไอ้นี่เราไม่ต้องใช้
อา ครับ
นะ
ก็ไม่ได้มีอะไรมารบกวนก็คือ
ก็ ใช่ใช่
อย่างที่บอก10กว่าตันมีหนอนอยู่แค่
แค่นั้นแหละ
ประมาณสัก10 ลูก
10ลูก 20ลูกแค่นี้
เออไม่เหมือนกว่าก่อนเดิมก่อนหน้านี้ไม่ใช่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ปริมาณน่ะมัน มากขึ้นน้อยลงกว่าเดิมอย่างปีนี้10ตันเนี่ยมันมากขึ้นหรือน้อยลงกว่าเดิมกว่าปี
ปริมาณเนี่ยก็ถ้าว่ามันก็ใกล้เคียงกันคือต้นมันก็ใกล้เคียงกันใช่ไหมความอยู่มันอยู่ที่ต้นด้วย
ใกล้เคียงเดิม อ๋อครับ อา
บางทีต้นไม่ได้เพิ่มอะไรทรงพุ่มก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมาก
ครับครับ
เราเพิ่งเริ่มใช้
อ๋อแต่สภาพลูกสวยขึ้นกว่าเดิมแน่ๆ
อันนี้ ลูกสวยครับสวยสวยสวยแน่ลูกจะสวย
อ๋อครับ เออ
น้ำหนักก็มันจะดีกว่าเนี่ยดีกว่าดีกว่าด้วย
น้ำหนักดีกว่าด้วยเออ
น้ำหนักดีกว่าลูกสวยกว่าลูกนี่สวยผมยอมรับว่าลูกสวยเขียวเขียวเหมือนใบเลยแหละ
ครับ
ผมไปสังเกตดูนึกว่าก็เขียวดี
ครับ
เขียวใช้ได้
พี่ชวนใช้ไอ้คู่นี้ปริมาณในการผสมของพี่ชวนใช้ขนาดไหน
จะถัง200 ลิตร
ถัง 200ลิตร
น้ำ น้ำ200 ลิตรถัง200
อา
ลิตร แล้วก็ใช้ตัวนี้ใส่น้ำ1 ลิตร
ทั้งซอง1 ซองเนี่ย
ครับทั้งซองครับ
ใส่น้ำ1 ลิตร
แล้วก็ใส่น้ำลิตรแล้วเขย่า
ปุ๊บเขย่าให้เข้ากันเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็
เข้ากัน แล้วก็ใส่ถัง200 ลิตร200 ซีซี
อ๋อถัง200ลิตรก็
ใส่
ไอ้น้ำ1ลิตรเนี่ยที่ผสมแล้วเนี่ยไปใส่200ซีซีแสดงว่าชุดนี้ก็คือใช้น้ำได้
ครับ ครับผม 200 ซีซี ตัว
1,000 ลิตร
1,000 ลิตร
ชุดนี้
1,000 ลิตร
ฉีดครั้งหนึ่ง เฉพาะแปลงนี้นี่ครั้งหนึ่งเท่าไหร่ฮะ
แต่แปลงนี้ 20ครับ20 ถัง
20ถัง20ถังก็ประมาณ4ชุด
ครับ
ประมาณ4 ชุดใช้4ชุด
4ชุด ครับ
กี่วันครั้งครับ
ก็สตาร์ทเริ่มมาปุ๊บนะเราดูต้องดูใบถ้าใบอ่อนใบฉลาดเนี่ยถ้าเพลี้ยเยอะเนี่ยเราก็บวกเพลี้ยไปด้วยก็ 7 7แล้วก็ถอยไปประมาณสัก10อะไรประมาณนี้
ต้องดูใบ อา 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 อา
10 15อะไรประมาณนี้อย่าให้เกิน15
อืม ครับ
แต่ว่า7 7 10ประมาณนี้สวยแล้วสวยสวย
7 บ้าง10 วันครั้งบ้าง 15 วันครั้งบ้างแล้วแต่จังหวะแล้วแต่เทคนิคของ
จะ ใช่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  ถูกต้อง ได้แต่จังหวะใช่
เกษตรกรแต่ละบุคคลทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ชวนว่า
ใช่
ไอ้คู่นี้ช่วยต้นไม้ให้สภาพสวย
ครับสวยสวยครับแน่ๆการฟื้นฟูปรับสภาพต้นอย่างเงี้ยใบอะไรอย่างงี้มันจะสวยกว่าเก่าอยู่แล้วแหละมันทุเรียนบางปีหนึ่งอ่ะถ้าเป็นปีหนึ่งมันก็สลัดใบทิ้งออก
ใช้ได้แน่ แน่ๆ เออ เออ ครับ
แต่ว่าถ้าว่าใช้เราใช้ตัวนี้อาหารมันยังอยู่ในใบอาหารมันตัวลูกเนี่ยดูดไม่หมดเนี่ยก็มันยังอยู่ได้ครับ
เออ
อยู่มันไม่สลัดใบเก่าทิ้งและใบมันจะออกมาหนา
ครับ แล้วที่
นะ
พี่ชวนเห็นได้ชัดเจนก็คือไม่เห็นพวกราอะไรที่เคยมีไม่เห็นเลยไม่มีเลยนะครับ
รา ตัวเชื้อรานี่ห่างเพราะว่าไม่ได้ห่างอะไรผมไม่ได้ฉีดเลยอ่ะ
ห่างไปเลย ไม่ได้ฉีดเลย
ไม่ได้ฉีดทั้งปีปีนี้ไม่ได้ฉีดเลย
เออ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่เท่าที่มีเนี่ยไม่เห็น
ไม่รู้ว่า ถ้าที่มองอ่ะไม่เห็นนะแต่ถ้าดูทำอะไรไม่รู้
<laughs> ไม่เห็นแล้วก็เลยไม่ใช้ ไม่เลยแต่ใช้คู่หูนี่มาทั้งปี
ไม่รู้แต่ที่มองไม่เห็นใช่ใช่
นะครับอย่างนี้ท้ายนี้อยากให้พี่ชวนได้ฝากหน่อยว่า สำหรับผู้ที่จะดูคลิปนี้เสร็จแล้วว่า อยากให้ สัมผัสกับคู่หูนี้ยังไง
ก็เพื่อนเกษตรกรทุกคนนะครับผมว่าก็ลองไม่ผิดหรอกครับไม่เหมือนผมลองได้ก็ตัดสินใจให้เร็ว
อืม นะครับ
นะถ้าช้ายิ่งช้ายิ่งเสีย
ยิ่งใช้ยิ่งเสีย
นะยิ่งเสียยิ่งช้ายิ่งเสียหายตัดสินใจให้เร็วแล้วก็จะดีตอนนี้ผมก็แนะนำทีมงานไปหลายๆคนแล้ว
อืม
ก็มาดูนะถ้าสภาพว่าถ้ามีการที่ว่าหนึ่งก็พูดจริงไหมโม้จริงไหมก็มาดูสวนเองก็แล้วกัน
อา อามาดูที่ต้นเลยเออ
มาดูที่ต้นเลยก็ผมก็บอกนี่ตัวอย่างให้ดูแล้วเนี่ยผมใช้เนี่ยซองก็มีเยอะแยะไปใช่ไหมไม่ใช่เราโกหกเราหลอกอะไรให้มาดูเต็มสเต็ปแล้วก็คุณเอาไปใช้เอา
เออ อา เออต้นไม้บอกต้นไม้ไม่โกหกอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ต้นไม้เขาบอกแล้วเขาบอกแล้วเขาบอก
เออใช้นี่อยู่แล้ว
ภาพเขาฟ้องออกมาแล้ว
ครับ
เขาว่านี่แหละถ้าคุณจะใช้ได้ก็ใช้เลย ถ้าไม่เต็มใจใช้ก็ผมก็ได้ว่ามันอย่างว่าคนเนี่ยเราจะบอกอย่างไงเขาไม่เชื่อเขาก็ไม่เชื่ออยู่นั่นเลย
ถูกต้องถูกต้องใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วอ้าวอีกนิดหนึ่งพี่ชวนในความรู้สึกพี่ชวนผมขอถามย้ำนิดหนึ่งไอ้คู่นี้เนี่ยพี่ชวนว่ามันเฮ้ยมันเฮ้ยพอใช้แล้วเฮ้ยเท่ากับกูต้องจ่ายต้นทุนเพิ่มหรือเปล่าหรือยังไงแบบไหน
ถ้าเรามานึกแต่ละซองแต่ละขวดเนี่ย
อา
ผมคิดว่าโอ้โหมันหนักนะ
อามันหนักนะคิดว่าอย่างงั้นใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าเรามาใช้เอาความจริงมาใช้นะเอาหัวใจเข้าไปใช้เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่
พอใช้จริงแล้วปุ๊บ
ใช้จริงแล้วมันผลตอบรับมันดี
อย่างอื่น มันตัดออกตัดอย่างอื่นออกไปได้เยอะ
มันตัดออกเยอะแล้วก็ลดต้นทุนตัวอื่น
เออ
อีกเยอะเยอะดี
เออ นะบางคนบางทีเห็นแบบเฮ้ยคู่นี้ราคาโอ้โฮราคาเท่านี้เหรอโอ้โฮจะกลัวจะถูกหลอกขายใช่ไหมนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็
ใช่ ใช่ ดู ใช่ใช่ใช่ ก็คนมันโดนมาเยอะแล้วไง
โดนมาเยอะ <laughs> แล้วก็โดนมาตลอดด้วยเออโดนมาตลอดเลยหนีไม่พ้น
โดนมาตลอดด้วย ไม่ฮะเซลล์เข้าสวนเนี่ยตัวพอจะวิ่งแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> ไม่รู้มันดีทุกคนอ่ะ
เออ เออมันดีทั้งนั้นใช่ไหม
นะมันดีอะไรดีทุกเรื่อง
เออ
ดีทุกเรื่องพอดีผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะไปกินข้าวที่บ้านผมที่ทุ่งตะโกนะ
เออ ครับ ครับ
ก็บอกพี่ปุ๋ยบางยี่ห้อนะที่แตกในกูดังผมไม่ใส่เลยอ่ะไปอย่างนั้นเลยนะเขาก็สร้างสวนเหมือนกันอ่ะ
เออ เออ
บางยี่ห้อที่แตกในกูดังอ่ะบางทีก็ผมไม่ทิ้งผมไม่ได้เก็บไปใส่สวนเลยผมเก็บทิ้ง
เออ
นะบางทีโอ้ขนาด เขารวยๆแล้วเนี่ยเขายังไม่ใช้เลยของไม่ดีใช่ไหมล่ะ
เออใช่
เราต้องเข้าใจแต่ถ้ามาปรับตัวเราเองเนี่ยผมก็พาเขามาแนะนำนะนี่เขาก็แถวนี้เขาก็มีฉายาเหมือนกันชวนเรียนสวยเขาว่า
เหรอ เอออ้าวท้ายนี้อีกนิดหนึ่งย้ำอีกครั้งพี่ชวนผมถามคำหนึ่งอะไอ้คู่นี้ใช้แล้วดีจริงไหมพี่ คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดครับสุดยอด
มองกล้องว่าดีจริง
ครับสุดยอดดีจริงๆ
พี่ชวนยืนยัน
ครับดีจริงๆ
นะพี่ชวนปลูกทุเรียนนี่พันกว่าต้นในแปลงนี้แค่แปลงนี้นะอีก2แปลงโอ้โหพอดีเราไม่ได้เก็บภาพเพราะเก็บไม่ทันแล้ว
ไม่ต่อ
นะ
ไปก็ได้ดูอยู่แล้วแหละเดี๋ยวก็ได้ดูอยู่แล้วแหละได้ไปได้มากันอยู่แล้วแหละ
ได้ดูอยู่แล้ว นะ
ได้ดูได้เห็นอยู่แล้ว
นี่คือพี่ชวนบอกนะครับแล้ววันนี้ใช้ คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยมาตลอด1ปีเต็มแล้วนะครับแล้วกำลังจะเก็บลูกแล้วปีนี้เราได้ดูทุเรียน3ปีเศษขึ้นลูกแล้วเดี๋ยวเราตามเก็บภาพกันอีกทีนะครับตอนที่ผลผลิตมันออกดูที่ต้นขนาดแค่นี้นะครับต้นเล็กๆแค่นี้3ปีเศษบางทีบางคนก็ยังปล่อยลูกทิ้งเลยปีแรกเดี๋ยวดูพี่ชวนว่าจะพี่ชวนจะเอายังไงต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ชวนมากที่ ได้ให้โอกาสผมแล้วก็บริษัท World Class Innovation กับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับ ได้มาสัมผัสกับเขาเรียกความมหัศจรรย์ของคู่หูมหัศจรรย์
ครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณพี่ชวนมากนะครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
นะครับท่านผู้ชมครับยังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่ต้องเชื่อพี่ชวนครับอยากย้ำอีกที อย่างที่พี่ชวนบอกครับ เอาไปให้ต้นไม้ท่านให้ต้นไม้ท่านสัมผัส ให้ต้นไม้ท่านได้ลิ้มลองครับแล้วรอดูที่ต้นไม้ครับต้นไม้อ่ะไม่หลอกเราครับต้นไม้ไม่โกหกเราถ้ามันดีอะไรดีมันจะฟ้องออกมาอาการอย่างที่ต้นของพี่ชวนที่บอกเรานะเพราะฉะนั้นนะครับตอกย้ำนะครับเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจจริงๆนะครับ อย่าพลาดครับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ครับสารเพิ่มประสิทธิภาพเวอร์แพนแล้วก็เวอร์แพนไฮโดรซานครับคู่นี้คู่เดียวจบครบทุกเรื่องอย่าลืมครับ คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ครับทีเด็ดของเขาครับ ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้จริงๆครับสำหรับวันนี้โชคดีครับและสวัสดีครับ